หลังจากที่ชมไม้ยอดเยี่ยมแล้วนะครับ เรามาดูไม้ที่ได้เข้าชิงนะครับ ชนะเลิศนะครับ ชิงไม้ยอดเยี่ยมอีกสามต้นนะครับ ต้นนี้ก็โอ้โหอลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับ ก็สุดยอดเหมือนกันครับ ต้นนี้ใหญ่มากแล้วก็สวยสมบูรณ์มากนะครับ ของ
อืม
อาจารย์ปี้นะครับ ทีมงานชมรมบอนไซระยองนะครับ ต้องบอกว่าสุดๆนะครับ ต้นนี้โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ ดอกเต็มต้นนะครับ
ไม่
สวยงามจริงๆนะครับ ของชมรมบอนไซระยองนะครับ ก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็เป็นของชมรมบอนไซระยองอีกเช่นกันนะครับ ของอาจารย์ปี้นั่นเองนะครับ โอ้โห ต้นนี้ได้ยอดเยี่ยมที่บุรีรัมย์มานะครับ ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ เป็นชาวฮกเกี้ยนที่แบบอลังการมากนะครับ รากสุดๆนะครับ เคยสอบถามอาจารย์นะครับ ก็บอกว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ต้นนี้ในการสร้างสุดๆนะครับ นี่ก็คณะกรรมการก็เดินดูลวดนะครับ ก็เดินดูทุกต้นนะครับ เพื่ออ่าเช็คให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นของอาจารย์ปองสายห้านะครับ ก็เป็นโมกที่สวยงามอีกต้นหนึ่งเช่นกันนะครับ
ลวด
ก็เหมาะสมกับรางวัลเหรียญทองนะครับ สุดยอดนะครับ ไม้เก่าไม้แก่ของอ่าเมืองไทยนะครับ แต่ละต้นอลังการจริงๆนะครับ ดอกสวยมากนะครับ เอามาให้ชมนะครับ สามต้นที่เข้าชิงยอดเยี่ยม มาชมอีกหนึ่งไอเดียในการสร้างบอนไซนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นบอนไซเข็มไซส์เล็กนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โห ดอกเต็มต้นเลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่สำหรับสายดอกนะครับ ลองเอามาทำดูนะครับ เข็มริมรั้วบ้านเรานะครับ เอามาสร้างมูลค่านะครับ ด้วยการเอามาทำบอนไซนะครับ มันก็จะได้ดอกที่สวยงามแล้วก็อลังการอย่างนี้เลยนะครับ ดูนะครับ นี่ดอกกำลังจะเต็มนะครับ ต้นนี้ถ้าออกพร้อมกันเต็มต้นก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยงามอลังการนะครับ นี่บอนไซเข็มหรือไอซล่าบอนไซนั่นเองนะครับ สวยมาก
มาดูมะขามต้นนี้นะครับ โอ้โห
กรรมการทั้งเก้าท่านคัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ศิลปินปุ้ยปูนปั้นนะครับตอนนี้
แล้วก็
สวยงามมาก
เดี๋ยวทีมงาน
ดูครับมะขามบิดบิด
รวมรวมคะแนนจะขึ้นบอร์ดให้ดู สี่สิบห้า ต้นนะครับ ว่าไม้ใครติดบ้าง ช่วงนี้ที่เห็นคณะกรรมการลงสนามอีกรอบหนึ่งนั้น
อืมกระถางนะครับ กระถางปั้นมือนะครับ
จะไปดูไม้ที่
สวยมากสวยมาก กระถางปั้นมือ
แยกเป็นเกรดเหรียญเงินเหรียญทองนะครับ
ปุ้ยปูนปั้นเชียงราย
กำลัง
มาอัปเดตข่าวสารวงการบอนไซกันนะครับ หลังจากที่จบงานจากไร่อริยะกาญจนบุรีนะครับ ของท่านนายกสมาคมบอนไซไทยนะครับ ต้องบอกว่ามีผู้คนที่ได้รับอานิสงส์เยอะแยะมากมายนะครับ และก็ที่เห็นคาตาเลยก็คือต้นนี้นะครับ ของพี่จ๊อบบอนไซนะครับ ของจ๊อบบอนไซสุพรรณบุรีนะครับ ก็ต้องบอกว่าโดนมาเลเซีย ยกคาสนามเลยนะครับ ปิดคาสนามเลยต้นนี้นะครับ จบไปที่หมื่นกว่าบาทนะครับน่าจะประมาณหมื่นสี่หมื่นห้านะครับต้นนี้ก็ต้องบอกว่า หลายท่านนะครับได้รับอานิสงส์จากการประกวดบอนไซครั้งนี้นะครับและก็ต่อยอดไปอย่างอื่นมากเยอะแยะมากมายนะครับ การขายตอไม้นะครับ ก็น่าจะมีหลายท่านนะครับที่ขายได้เข้าตาต่างชาตินะครับ แล้วก็ มีเงินหมุนเวียนน่าจะหลักล้านบาทนะครับ ที่งานประกวดบอนไซที่ไร่อริยะครั้งที่แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอานิสงส์ดีๆนะครับ ที่เราจัดงานใหญ่ๆ แล้วก็มีผู้คนได้รับความสนใจ ใครยังไม่เคยเห็นบอนไซฝรั่งนะครับ ดูครับนี่คือฝรั่งหนูนะครับ ลูกเต็มต้นเลยนะครับ นี่ยังออกไม่หมดนะครับ นี่คือฝรั่งหนูนะครับของป๋าต๊อกนะครับป๋าต๊อกบอนไซนะครับ ดูครับ ต้องบอกว่านี่ถ้าออกเต็มต้นนี้จะ ตื่นตาตื่นใจมากนะครับ แค่นี้ยังแบบตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ มันดูครับมีหลายช่อมากนะครับ เป็นฝรั่งหนูนะครับ ที่รับประทานได้นะครับ กินได้ด้วยนะครับฝักพวกนี้นี่ครับ ดูข้างในนะครับข้างหลังก็ยังมีลูกอีกนะครับโอ้โหหนูรอบต้นเลยนะครับ ดกมากนะครับ นี่เป็นฝรั่งหนูนะครับ ดูนี่ครับไม้ผลนะครับ ที่เอามาทำบอนไซนอกจากอย่างอื่นนะครับ นอกจากอย่างอื่นที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตนะครับ ฝรั่งก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ลองเอามาทำดูครับ มาชมไม้ประจำชาติของไทยเราบ้างครับโอ้โหต้นนี้ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริงๆครับ นี่ครับโอ้โหตะโกเก่าแก่มากนะครับต้นนี้น่าจะมาทางจากสีคิ้วอยู่แล้วนะครับไม่แน่ใจว่าของเฮียก๊อตหรือว่าของ อ่าเฮียลงนะครับต้นนี้อลังการจริงๆนะครับสวยมากนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจนะครับจากต่างชาตินะครับก็ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าตะโกต้นอื่นๆด้วยนะครับมีแต่ต้นใหญ่ๆอลังการจริงๆนะครับ สุดยอดนะครับนี่ก็เป็นอีก สิ่งหนึ่งนะครับที่ประเทศไทยเรามีแล้วก็เอามาให้ต่างชาติได้ชมนะครับว่าตะโกบ้านเรานี้อลังการขนาดไหนนะครับ สวยมากครับต้นนี้เก่าแก่จริงๆนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับไซส์บิ๊กๆใหญ่ๆนะครับเอามาให้ชมต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับของอ่าทีมอาจารย์เชนอะคาเดมี่นะครับทีมเชนอะคาเดมี่ตอนนี้ก็ โอ้โห ตกแต่งสวยงามนะครับอลังการมาก อลังการตั้งแต่ต้นไม้นะครับจนถึงหินเลยนะครับ ดูครับ สวยมาก นำทีมโดยพี่แดงนะครับพี่แดง โอ้โหสุดยอด นี่ครับก็ พี่แดงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตกแต่งนะครับกระถาง ถางปั้นเองเลยนะครับกระถางปั้นมือสวยงาม ลงตัวดุดันมากครับ อลังการต้นนี้ สุดๆนะครับ เอามาให้ชมนะครับทีมเชนอะคาเดมี่นะครับ เคยเห็นบอนไซนะครับที่เอารากมาทำไหมครับนี่ครับคือรากของสวนปฏิพัฒน์นะครับนี่คือรากทั้งนั้นเลยนะครับเอามาพลิกกลับมาเป็นสร้างเป็นบอนไซนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับนี่คือต้นตำรับการสร้างนะครับ ต้นนี้เป็นของพี่สุนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่เขาแล้งหรือห้วยยางที่ทำทรงนี้นะครับต้องบอกว่าแต่ละต้นนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมเคยเอาไปลงเพจต่างชาติของผมโอ้โหคนถูกใจเป็นหมื่นนะครับต้นพวกนี้นะครับคนสนใจเยอะมากมันแปลกแล้วก็ดู อัศจรรย์มากนะครับ ไม่คิดว่ารากไม้จะเอามาทำได้ขนาดนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ารากอื่นๆจะทำได้ไหมครับแต่นี่คือสวนปฏิพัฒน์นะครับเอามาทำได้ ไม่รู้เห็นแซวกันว่าอ่าทำไมเอารากมาทำเพราะว่าต้นโดนขุดไปหมดแล้วนะครับไม่ไม่น่าใช่นะครับอันนี้ตั้งใจเอามาทำนะครับสวยมาก มาดูความสวยงามนะครับความน่ารักของบอนไซนะครับบอนไซเฟื่องฟ้านะครับต้นนี้ น่าจะเป็นของอาจารย์ไพลีนะครับดูครับโอ้ดอก สวยงามนะครับดอกสวยงามมากเต็มต้นเลยนะครับนี่ใครสายดอกนะครับ ก็ลองเอามาทำดูได้นะครับดูครับของอาจารย์ไพลีนี้มีเยอะมากนะครับมีเยอะหลายต้นเลยนะครับหรือไปติดต่อถามอาจารย์ดูก็ได้ครับนี่ต้นนี้ก็น่ารักเชียวดูนะครับดูรากเขา รากก็รากธรรมชาตินี่แหละครับ แล้วก็เอาต้นเขานะครับนี่มาทำมาเป็นทำเป็นบอนไซ โอ้ดอกสวยมากนี่ยังออกไม่หมดนะครับถ้าออกพร้อมกันหมดนี้จะแดงทั้งต้นเลยนะครับสวยงามเอามาให้ชมนะครับ
ฮัลโหล ครับ ก็